เสียงอยู่ไหนหมดคะ โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไม่ยอมมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือแดงใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าพับ เพียงบ่เคยเก่งจาก
หนูทำให้พ่อน้ำตาไหลนะลูกไหลเพราะความภูมิใจขอบคุณลูกที่ร้องเพลงได้ดีมากขอบคุณลูก
<laughs> พอ เห็นอะไรที่มันลงตัวลงตัวแบบนี้มันขนลุกอ่ะมันเกิดพลังหรอก
ดีดังและใช่ที่สุด
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทางนั้น
ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเพลอคอยเสียงหน่อยเร็ว
มันลงตัวสุดๆเลย แล้วหนูก็ทำได้ดีด้วย
เต็มฟอร์มครับ สุดยอดมากครับ
พี่จ้าพี่สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้าพี่แถวย่านบ้านนี้เขา ว่าแก้วได้ ไม้ขันหมาก แล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชาย ประจาน
ครูว่ามันงดงามที่สุดแล้วนะ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ไม่ราบรื่นนัก แต่มันงดงาม
หวังว่าเพลงนี้จะนำพาให้ชีวิตการเป็นศิลปินของหนูประสบความสำเร็จขอให้โชคดีครับ
เอื้ออาทรฉันที คนจะมีรักใยกลางกัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร ดังถูกไฟเผาใจเป็นเท่า แอบรักผัวชาวบ้านเขา มันดี ทุกคนคงจะตราหน้าเรา แย่งพวกเขาเอาตัวเองพันผัว ตกนรกโลกกันไม่กลัว รักจริงใจ ผัวใครก็ต้องทำป้ายแขวน บอกให้รู้ว่าแฟนใครแฟนใคร จะได้พ้นมนทินไม่เปลืองหัวใจ
เก่งจริงๆมืออาชีพจริงๆชื่นชมมากๆลูกเก่งมากค่ะ
นี่คือคนใช่ นับวันยิ่งแต่ใช่ใช่ใช่
ขอให้ top form แบบนี้ตลอดไปครับ